จะรูปแบบใดก็แล้วแต่ขนมาหาผมได้เลย ถ้าอันไหนที่เล่นเพื่อนๆไม่รู้ราคาผมก็บอกเอง ถ้าพระราคาลงก็ซื้อตามลง อันไหนขึ้นก็ซื้อตามขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะกลไกใดจะด้วยวิธีใด หรือว่ามีเหตุผลใดที่แตกต่างกัน ถ้าวันนี้อยากจะขายพระที่มีอยู่ อยากจะให้คัดดูว่าอันไหนที่มีราคาแล้วขายไป อยากจะรู้ว่าอันไหนมีราคาเพื่อที่จะได้ประเมินได้ว่าสมบัติเนี่ยเรามีเท่าไหร่มีมูลค่า หรือพระที่เราเก็บมาเนี่ยคาใจว่าสรุปว่ามันขายได้ไหมมันเล่นกันจริงไหมทุกวัดทุกหน้าถ้าเป็นพระแท้ผมเล่นหมดผมไม่ได้เล่นสายใดสายหนึ่งนะครับผมเล่นทุกสายที่มีราคาเล่นหากันเดี๋ยวไหนบอกว่าไหนบอกว่าทุกสายทำไมไม่ซื้อพระกฐินพระป่าที่ไม่มีราคาเลยพระแจกงานบุญอย่างนั้นไม่ได้รับคำว่าเล่นเนี่ยเล่น800พันหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเล่นอย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมถ้ามีเยอะเนี่ยผมไปคัดไปดูให้ได้ จะให้ไปถึงบ้านหรือจะมาหาผมที่ออฟฟิศก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเช่ามาจากไลฟ์สดเคสเนี่ยเจอบ่อยเช่ามาจากไลฟ์สดช่วงโควิดเนี่ยคนว่างกันเยอะไปเช่าโดนอัดมาโดนแพงมาโดนราคาสูงๆมาณวันนี้เวลาไปขายจะโดนหัก 30% 20% หรือไม่โดนหักหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือบางทีเนี่ยพระขายไม่ได้เพราะว่าตัวเองตอนเช่าเนี่ยชอบไปหมดมั่วไปหมดเช่า15 สายมีปู่ทวดปู่ทิมมีพระไม่ดังมีพระท้องถิ่นเวลาจะใช้ตังค์เนี่ยขายยากเขาเรียกว่าเช่าเป็นแต่ขายไม่เป็นประเภทนี้ผมเจอบ่อยมากนะครับผมเอาว่าอย่างที่ผมอธิบายมา